สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ปลดหนี้ หลักล้าน ทศพล หิมพานต์ จำใจ ประกาศขายบ้านที่ดินด่วน ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น หลังเจ้าพ่อเพลงแหล่อย่างทศพล หิมพานต์ โพสต์ประกาศขายบ้านและที่ดิน ลงใน Facebook ส่วนตัวทศพล หิมพานต์ โดยมีเนื้อหาว่า #ฝากแชร์ด้วยนะครับ ประกาศขายบ้านพร้อมที่ดิน 2 แปลง อยู่ถนนรังสิตบางพูน ทางเข้าซอยตรงสวนอาหารกนกแดงประมาณ 300 เมตร เรียกว่าซอยพูนสุขพัฒนาที่ 2 ซึ่งแปลงนี้อยู่ตรงข้ามคนละซอยกัน เหมาะสำหรับทำอพาร์ตเมนต์ที่อยู่อาศัย เนื้อที่ตามใบโฉนดครับ ผมขายเองราคาตกลงกันได้ ก่อนที่ทางด้านทศพล หิมพานต์นั้นจะได้ออกมาบอกสาเหตุถึงการขายบ้านพร้อมกับที่ดินในครั้งนี้ ผ่านทาง A-Pop Today ว่าด้วยปัญหาอุปสรรคหลายอย่าง จึงต้องจำใจขายบ้านพร้อมกับที่ดิน ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจครอบครัว สถานประกอบการลูกชิ้นและหมูยอพื้นที่เล็กๆ เป็นธุรกิจของครอบครัว แต่พื้นที่นี้ไม่เหมาะที่จะขยายกิจการ เพราะที่มาตั้งสถานประกอบกิจการ เป็นพื้นที่ชุมชน มันสร้างมลพิษทางกลิ่นและเสียงให้กับประชาชนโดยรอบที่อยู่ตรงนี้จึงไม่สะดวก ผมจึงตัดสินใจจะขายที่ดินตรงนี้ เพื่อย้ายไปอยู่โรงงานใหม่ ที่สร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้ในราคา 11 ล้านบาท ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และปลดหนี้ธนาคารอีก 3 ล้านด้วย หลังจากที่ทางด้านทศพล หิมพานต์ได้โพสต์ออกไปนั้น ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ